สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไต้หวันนะครับหุ้นไต้หวันของวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดวันนี้วันพฤหัสบดีนะเจ็ดนะครับเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหุ้นไต้หวันจะมี ชมวันละหนึ่งคลิปเท่านั้นนะครับคลิปสั้นหนึ่งนาทีนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รู้ลงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าวันนี้มีอะไรบ้างชมเลยสอง สาม สี่นะครับเน้นที่สามนะลองสองกับสี่นะครับหุ้นไต้หวันนะวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดนะหุ้นไต้หวันสอง สาม สี่นะครับสาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดนะหุ้นไต้หวันลูดวิ่งเท่านั้นนะครับสองกับสามลองสี่นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิง